ขึ้นมะพร้าวครับ
แล้วพี่ได้ส่งที่โรงเรียน ลิงอายุเท่าไหร่
อย่างดีครับ
ให้อาหาร
ให้อาหารสามมื้อครับผม มีผลไม้เสริมนมเสริมด้วยครับผม เล่นด้วยครับ
แล้ววัน ทั้งตัวผู้ตัวเมียนี่คือสามารถขึ้นต้นไม้ได้หมด
ตัวเมียก็ไม่ได้เอาออกไปขึ้นครับ
อ๋อตัวเมียไม่ได้ขึ้น
ครับผม
อ๋อจะจะ
ไปแล้วก็มีของของเองก็นิดหน่อยครับอีกห้าไร่ครับ
แล้วพี่ให้เขาขึ้น
อ่าสามร้อยครับ ไม่เกินสามร้อยลูก
ไม่เกินสามร้อยลูก
ครับ ไม่เกินสามร้อยลูก
กี่ต้นอะ
ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบต้นนะครับ
จะปุ๊บเดียวอะ ที่คุณคุณวันนี้กันนะคุณตัวเนี้ย
คุณนะตัวเนี้ย
เขาก็ปุ๊บวันนี้ เดี๋ยวไล่ไหลได้แต่ว่าเราหลุดช่วยปุ๊บไป เนี่ยตั้งแต่เราของมือโอ้ย
เลี้ยงมันหลูผล
เออ
เพราะมันทำงานให้เรา
ถูก
ตึงกันตับลอยพร้อมเปรตตัวเอง
นี่สมบูรณ์กับป้า
กันยาวตึงข้าวได้
เป็นฟุ้งพุดลิงแล้วเดี๋ยวโอกังไปโอ้โอยไอ้นั่นไปวายมาหมาที่หม้อมันก็
Have only four to five ไร่ of land of coconut tree, but he he like a use the monkey to go to other plantation and get some hay and then
เพาะพันธุ์ได้ครับ ในในกฎหมายในในระเบียบการเขาเขามีครับ นี่พ่อพันธุ์ไอ้นุพ่อพันธุ์นี่แม่พันธุ์ นั่นแหละ
That is male.
อ่านี่พ่อพันธุ์ คือคือคือเราเราทำงานเสร็จเราสรรหาตัวตัวที่ไม่ดุร้าย แล้วก็เราคัดสรรตัวที่เก่งๆ มาเป็นพ่อพันธุ์ในการ อ่า สร้างพันธุกรรมลูกมัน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 ไม่ใช่ดุร้าย แล้วก็เล่นอยู่กับคนอยู่กับคนอยู่ตลอดแต่ตัวเนี้ย อันนี้คือคือคือแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ที่เราเราสร้าง
อันนี้อายุเท่าไหร่
อ่าคนที่มะพร้าวน้อยต้นต้นละสูงครับ ระยะสูงยี่สิบยี่สิบกว่าเมตรครับ
Use anymore because his age is ten Years old. Twenty-five year old. This one year he just
สามปีที่ที่ที่เริ่มฝึก
ที่เริ่ม
ครับที่เริ่มฝึกดูดูดูต้นนู้นอ่าเริ่มฝึก อ่าครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกัน ดูหนูห้าตัวนี้ถ้าจะมีถ้ามีคนลั่งลิงมันจะไม่ทำหรอกครับแต่นี้ไม่เป็นไรครับตัวนี้เก่งมาแล้ว เอาเบื้องต้นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นได้ดูเดี๋ยวขึ้นได้ดู วิถีชีวิตอ่ะนี่เบื้องต้นเอาไล่ไป ทลายใหญ่เลยอ่ะ เร็ว
Go up on the tree they will
ใช่
เร็วเร็วกลางเก้ให้เราถิงแล้วแต่ว่าเราเราเรา
ได้ได้ อ่าโชว์ปนั้นแหละนะว่า
Yes, I, I, I think so. Uh, the monkeys uh, picking pay respect to such a uh, tradition. So I would like to uh, story so from the neutral stance. So actually, I don't uh, always agree with such an accusation by PETA. So สู้ๆครับ
อ๋อค่ะนายบอกว่าคือนายเข้าใจดีว่าการที่ใช้ลิงเก็บมะพร้าวเป็นเหมือนประเพณีเป็นวิถีชีวิตของพวกพี่อะค่ะซึ่งนายก็จะเขียนเพื่อที่จะสื่อให้คนทั้งโลกรู้ว่ามันคือวิถีชีวิตที่ที่ควรค่าที่จะอนุรักษ์ไว้อะค่ะแล้วก็อยากให้พวกพี่สู้ๆกันขอบคุณมากค่ะ
พอได้รับกระแส จากต่างประเทศคือประเทศอังกฤษนะวันนั้นพ่อมแรงในโทรทัศน์เหมือนกันนะว่ามันได้เป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ข้าว่าทรมานสัตว์ไก่ช้างลิงขึ้นมะพร้าวของประเทศไทย เอามะพร้าวที่ต้องอ๋อที่จะใช้ลิ้นขึ้นเนี่ยเขาจะไม่รับซื้อ นะครับได้ผมก็ได้สามมาพนันหน้าในโทรทัศน์เลยผมแหละเข้ามาซึ่งขวางให้ดีกันแหละซึ่งให้ชัดเจนกันว่าการทำมันวันนี้มันไม่ถูกต้องตามประเพณีของเมืองไทยครับต่างชาติก็อยู่แต่ต่างชาติครับเขามีปัญหาที่เขาเคลียร์กันเองในประเทศไทยมีปัญหาที่เขาเคลียร์กันเองครับไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาก้าวก่ายให้หมากแรง นะครับนะนี่เขาเรียกว่าวิถีชีวิตของประชาชนของชาวบ้านครับบางครอบครัวลำบากยากจนตั้งแต่พอผมใช้ลิ้นขึ้นมะพร้าวครับ มารุ่นหลูผมก็อายุแค่เจ็ดสิบแล้วแล้ว ก็ยังใช้ลิ้นขึ้นมะพร้าวคือประกอบอาชีพ
แต่ผมจะเท้าความให้ฟังนิดหนึ่งนะเดี๋ยวล่ามคอยฟังให้ดีนะ ประเทศไทยนะเป็นประเทศ เกษตรกรนะครับไม่ใช่นะอุตสาหกรรม ประเทศไทยไม่มีเครื่องจักรเหมือนอย่างอังกฤษอเมริกาฝ่ายยุโรปนะครับคนไทยเป็นคนไทยที่ยึดในรูปของเกษตรกรต้องหาวิธีการที่จะทุ่นแรงนะทุ่นแรงกังนี่ก็เหมือนกันเป็นการทุ่นแรงนะครับของชาวบ้านนะช้างม้าวัวควายก็เป็นการทุ่นแรงช้างลากซุงนะม้าขี่นิ่มใช้ ลากลากเขาเรียกอะไรขนลากก็ได้ย้ายสิ่งของนะไทยถ้ามองตรงแบบประเทศไทยถ้าเขายึดแบบนี้นะมาเป็นหลักว่าเป็นการทารุณสัตว์แสดงว่าเขามองประเทศไทยเลยเราแย่มากเพราะฉะนั้นจะเราไปเปรียบเทียบกับประเทศอุตสาหกรรมเขาไม่ได้เราเป็นประเทศเกษตรกรช้างม้าวัวควายหมาอะไรที่เลี้ยงมาเนี่ยนะมีประโยชน์สำหรับ ชีวิตพื้นบ้านของ ชาวไทยทั้งนั้น
เห็นเพื่อนแล้วก็วิ่งเข้าใส่แหละ